เป็นเสียงของความรื่นเริงสนุกสนานยินดีมีความสุข
ใช่ครับ ครับครับผม
นะครับ แล้วก็แน่นอนครับโดย arrangement ของการบรรเลงแบบ Big Band เป็นยังไงฮะอันนี้มาจากไหนกัน
พรปีใหม่อันนี้เป็นของอาจารย์กิติศรีปริยะนะครับ
ครับ อ๋อครับ
อาจารย์ก็เป็น
เป็นสมาชิกคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
arranger เก่าแก่นะครับ
ครับครับอาจารย์กิติ
ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์แมนรัตน์นะฮะ
ครับฮะ
แล้วก็อาจารย์ก็ทำ arrangement อันนี้ก็ถือว่าเป็น standard big band นะครับก็
ครับ
เราอาจจะนึกถึงวง big band ในยุค เคาเบซี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
40
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับอ๋อครับผมครับครับนอกจากนั้นแล้วมีเพลงไหนครับ
ครับ มีเพลง บทเพลงชื่อว่ายิ้มสู้ครับ
ครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากครับ
ครับไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพลงนี้นี่ผมว่า เป็นเพลงที่ พระองค์ทรงเป็นห่วงเป็นใยมากนะครับเป็นเพลงบทเพลงที่พระองค์ได้
ครับ
ประพันธ์ขึ้น เพื่อให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอด
ครับ อืม
คือ
ที่มาที่ไปของเพลงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ฮะก็คือตั้งใจให้กับ
ครับ
โรงเรียนสอนคนตาบอดเลยนะครับแล้ว คืออย่างเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็พูดถึงว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรไม่ว่าเราจะมีความทุกข์มีความสุข จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ความสุขอยู่ที่ใจนะฮะแล้วก็จงยิ้มสู้ต่อไปนะฮะ
ครับ ครับ
ผมว่าโอ้โหแหม เรารู้สึกดีจังเลยนะฮะ
ครับครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะคนตาบอดนะครับ
ครับครับจริงๆนะฮะฮะ
ทุกคนครับฟังเพลงนี้ได้
ฮะ แล้ว
อืม
โดยเฉพาะนะฮะอย่างเช่นสถานการณ์บ้านเมืองเราหรือว่า
ครับ
ปัญหาทาง ธรรมชาติอะไรก็ดีนะฮะที่ผ่านมานะฮะผมว่า
ครับครับ ครับ
ฟังเพลงนี้นะเราจะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับว่า
ครับ
คือ พระองค์ท่านทรงให้กำลังใจกับพวกเรานะครับว่าสู้ต่อไปเถอะและยิ้มสู้ต่อไป
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ พวกเรา 25 Hours นะครับ ก็ใกล้วันพ่อแล้วนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงพ่อพ่อเป็นแบบอย่างในทุกๆ เรื่องครับ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับ สอนให้เรา ดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ ไม่ได้ตีกรอบให้เราต้องทำอะไรแบบที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับ
ได้แบบอย่างมาจากคุณพ่อคืออย่างแรกคือความซื่อสัตย์ พ่อสอนเสมอว่าทำอะไรก็ตามจะยากดีมีจนขอให้ซื่อสัตย์ไว้ก่อนนะครับทุกวันนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้
ครับดีครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงต่อไปพ่อบอกว่าชีวิตคนเราเกิดมาต้องอดทนและเสียสละนะฮะให้กับคนรอบข้างทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุขพ่อผมเป็นอย่างนั้นยึดถือมาแบบอย่าง
ก็อยากส่งสารตรงนี้ไปให้ ถึงแม้พ่ออาจจะไม่ได้ดูก็ตามทีนะครับ อยากให้มีความสุขมากๆ ในวันปีใหม่นี้แล้วก็ ตลอดไปเลยสำหรับ ลูกทุกคนก็เป็นห่วงพ่อทุกคน
คุณพ่อเป็นทุกอย่างเลย คือคุณพ่อเป็นต้นแบบให้เราดำเนินรอยตาม คือท่านมีทั้งความเข้มแข็งความอ่อนโยนนะคะท่านดูแลเราก็ อยากจะทำความดีให้คุณพ่อแล้วก็ให้คุณพ่อภูมิใจ ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปรารภว่า ท้องฟ้ามีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเอาเมฆนี้ลงมาได้ ก็เคยได้ยินเรื่องทำฝน ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือ ทำได้ ทรงนำภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ไปใช้ในการบันทึกความก้าวหน้าในการพัฒนาชนบท พัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการหลวง โครงการต่างๆ ทรงเป็นยอดนักสร้างสรรค์เพื่อประชาชนของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ อัจฉริยะราชันสร้างสรรค์เพื่อปวงไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
วิทยาลัยดนตรี มหาวิทยาลัย
ที่ผ่านมาครับเพลงพระราชนิพนธ์ก็มีศิลปินคนนั้นคนนี้หยิบมาเรียบเรียงมาตีความได้รับแรงบันดาลใจในการบรรเลงอยู่เสมอๆครับ
ครับผม ครับ
นอกจากที่อาจารย์ได้ทำเองได้ผลิตเองได้สร้างสรรค์เองนี่อาจารย์ได้ฟังของท่านอื่นๆบ้างมีผลงานของใครบ้างครับที่ประทับใจเป็นพิเศษนะ
ครับ ก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้ไป
ครับ
ดูคอนเสิร์ตของ Count Basie
ครับ
Jazz Orchestra นะครับ
ครับ
แต่ว่าก็คือ Count Basie ไม่อยู่แล้วนะตอนนั้นแฟรงค์ฟอสเตอร์ฮะเอามาผม
แฟรงค์ฟรอสเตอร์ครับนัก เป็นผู้นำวง
ครับครับตอนนั้นผมจำได้เลยตอนนั้นที่สยามอินเตอร์คอนนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ ได้แฟรงค์ฟอสเตอร์เองเนี่ยแล้วก็รวมถึงสมาชิกในวงเขานะฮะได้เรียบเรียงบทเพลงพระราชนิพนธ์โอ้อยู่หลายเพลงทีเดียวนะครับแล้วก็
ครับ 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 ครับ
การเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ยก็ทำได้อย่างดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็ คือนึกถึงวงบิ๊กแบนด์สมัยเก่านะฮะแล้วก็เราเองซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็รู้จักเพลงพระราชนิพนธ์อย่างดีนะครับเราก็
ฮะ ครับ
แหมรู้สึกสนุกจังเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ยินเพลงพระราชนิพนธ์ได้ถูกเรียบเรียงเสียงประสาน
ครับ ใช่ครับครับ
ได้อย่างมีสีสันนะครับ
ครับ อาจารย์เคยได้ฟังของเบนนี่กูดแมนเล่นที่สวนลุมไหมฮะ
อ๋อไม่เคยฮะไม่เคย
ปี 1956 หรือ 2499
อ๋อ
ปีที่อันธพาลครองเมือง
ฮะ อ๋อ
ตอนนั้นวงของเบนนี่กูดแมนมามีแฮงค์โจนส์เล่นเปียโนด้วย
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็มีเล่นมีการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ก็คือยามเย็นกับสายฝน
อ๋อ
Falling Rain ครับ
ครับครับ
ครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราคงจะส่งให้อาจารย์ได้ฟังกันด้วย
<laughs> ครับผมครับครับ
ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนครับก็มีศิลปินระดับโลกที่อัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ไปเล่นอยู่เสมอๆนะครับ
อ๋อใช่ใช่ฮะ
นี่ยังนับไม่รวมถึงศิลปินร่วมสมัยอย่างอเลรี่คาร์ตัน
ครับครับ
ใครต่อใครก็นับไม่ถ้วนทีเดียว
ฮะฮะ อ๋อใช่ฮะ
นะครับ ในโอกาสข้างหน้าเมื่อสักครู่นี้อาจารย์จะพูดถึงนะครับบิ๊กแบนด์แบบเคาท์เบซี่บิ๊กแบนด์แบบ
<laughs> ครับ
ดุกเอลิงตันหรืออะไรนะซึ่งเป็นบิ๊กแบนด์แบบยุคสมัยหนึ่งในยุคสวิง
ฮะฮะ ใช่ครับ
ตอนนี้บิ๊กแบนด์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีสถานภาพก้าวหน้าไปถึงไหนครับเพราะมาเลชไนเดอร์น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับครับผมคือใน ปัจจุบันเนี่ยนะฮะวงที่เราเรียกกันว่า Big Band นะครับหรือสมัยก่อนจริงๆเรียกว่า
ครับ
Dance Band ที่จะทำไปนะฮะ
ฮะ
หรือว่ายุคหนึ่งเขาก็เรียกว่า Stage Band อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเอาไว้เต้นรำ
<laughs> ใช่ครับ Big Band เนี่ย
ฮะ
ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วหลายๆที่ก็จะเรียกว่า Jazz Orchestra นะครับ
ครับ
คือที่เขาเรียกอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เรามอง Big Band ถูกมองเป็นในเชิง art
ครับ
นะฮะมากกว่าในเชิง
commercial
commercial แล้วนะฮะแปลว่า
ครับ
บิ๊กแบนด์กับดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันเริ่มมา
ใกล้กัน
<laughs> อยู่ใกล้กันมากขึ้นแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นการนำเสนอดนตรีเนี่ยอาจจะนำเสนอ ในเชิง เพื่อนั่งฟังนะฮะมากกว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยก็เพื่อการเต้นรำเนี่ยนะครับแล้วผมคิดว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลย
อืม ครับ ครับ ครับ
ว่า ทำให้รู้สึกว่าดนตรีแจ๊สพัฒนาไปในอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม ครับครับ
เรามันก็เลยเกิด